รถทะเบียน1916ครับทะเบียน1916
อ๋อนี่เพิ่น <coughs> รูปแจกอย่างน้อยนี่
โดนแล้วได้ครับหลายเที่ยวแล้วเด้อพี่น้อง1916จำรถเจ้าของบ่ได้บ่
คุณพ่อง่ายเหมือนไรพ่อ ง่ายเหมือนไรครับผม
29ฮอดวันเด็ก
วันเด็กแม่นพ่อ
ตั้งแต่ปีใหม่ฮอดวันเด็ก
ครับผม
ไปมือไหนก็ได้
ครับผม
พาลูกหลานไปเที่ยวฟรี
ครับผม
มีเสือโคร่งมีเสือขาวมีนกกระจอกเทศมีกวางมี
ครับผม
ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลเอาไป
ครับ
เที่ยวสวนสัตว์ของท่าน ชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ
ครับผม
แล้วซอกุยนะครับเป็นแจก
คุณหลายพ่อเด้อเดี๋ยวจะไปค้าท่านอีกรอบทางหนึ่ง พี่น้องครับคุณพ่อเป็นมาแจกวัดคุณพ่อช่วยวิทย์เด้อพี่น้องครับไปเที่ยวกัน
เชิญครับมารับเอาไปครับ
ลูกหลานไปเที่ยวฟรี
ลูกหลานเที่ยวฟรีครับเที่ยวฟรีครับ
เอาอากาศ
ใส่ประโยชน์นะครับเด้อพาลูกพาหลานไปเบิ่งสวนสัตว์ นะครับ ฟรี ครับ
ที่ คนจับต่อยน้ำบทท่านสส
ตัวนี้11,000เนาะ งวดไทยเนาะ ไทยราคา11,000ครับ ไทยราคา11,000แล้วตัวแดงๆล่ะแม่
แดง3,500
13,500เป็นตัวผู้ตัวนั้นครับผม ตัวนี้11,000ตัวนั้น13,500โอ้มาทาแป้งเลยเนาะ ก้างหัวเลยไหม ทาแป้ง11,000กับ13,500
ถ้าบ่เป็นจังซี่ก็คือสิ11,000เนาะ
<laughs> ราคายังต่อได้อีกพี่ ต่อได้อีกเนาะมีตัวเดียวมีสองตัวเท่านี้บ่สองตัวนี่บ่ มีอีกบ่มีอีกบ่ ใส่อีก แม่นั่นบ่ เท่าไหร่ครับแม่นั่น
ต่อได้
16,500แม่อีกแล้วครับ ของงวดตอนเขาข้างๆพี่น้องเมื่อกี้ผมก็13,500ตัวนี้สูง1.40 มได้อยู่ครับเป็นงวดไทยครับผม งวดอยู่บ้านไหนล่ะแม่อยู่บ้านไหน
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่ไซเลข
ค่ะเราอยู่จะเป็นจ่า
ไซเลขให้ผมเนี่ยเลขโทร
098-811-6581ค่ะ
ทวนอีกรอบนึง
098-811-6581
ครับพี่น้องโทรมาเด้อพี่น้องเด้อมักตัวไหนโทรมาหา
สนใจติดต่อมาเลย
ตัวนี้หมื่นตัวนี้ก็ เอา เอ็ไหนเอเหลือโต
เหลือตัวเดียวครับ
ไปมาแถวเอไว้ดีครับเอ โอ้ยพ่อใหญ่ใจแนวเราเมื่อกี้ แล้วยังนี่ เรายังบอกว่า โอ้ยตาอีตนเนาะ ตัวไหนเอตัวนี้
ตัวนี้16,500ครับ
16,500
หูกระทบงาม
บอกมา โอ้ยติดบดเลยเนาะ
แม่ครับ งัวขึ้นแล้วนะครับงัวความสมแล้ว
ความสม
ผมบ่ได้สม
16,500 16,500เครื่องดำเนาะเอเนาะ16,500ต่อได้เอเนาะ
ครับ
ใส่เลขมาเอ
084
ครับ
940 7942ครับ
สูงเมตรเท่าไหร่วะเอมาเลย
เมตร40ครับ
เมตร40เอาเอให้มานะเอมานี่
ครับ
ให้มาน้ำกันมานี่ เพิ่นถามมาหาเห็นแล้วบ่นะเพิ่นยามหาแล้วบ่ มานี่มาตัวนี้นี่ ตัวเก่าดิเลยหรือตัวใหม่นี่
ตัวนี้ซื้อเมื่อวาน ขายแล้วเมื่อวานตัวนี้
เออ
เมื่อวานนี่มันคูเมื่อวาน
แม่ลูก สองตัวนี่บ่ไอ้ สองตัวนี่บ่ สองตัวนี่บ่ มด ใส่หม่องไหนเนี่ย โอ้ โคแม่ตัวนี้เหรอแม่ลูกตัวนี้เหรอ โอ้กำลังเบิ่งกันอยู่เนี่ย เอาเพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่พี่น้องเด้อ แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้ แม่ลูกลูกแม่เอ้า ไหนอีกตัวใดพี่ตัวอีกตัวใดอีก ตัวใดอีกอีกบ่อีกกับแม่แม่ลูกลูกแม่สามโคมเลยบ่สี่โคม
สามคู่
สามโคม โคมตัวนี้ถึงตัวใดไอ้เนี่ย
ตัวนี้21,000
21,000โคมแม่ผุนมันแม่นบ่
ตัวนั้นพวกมันขายหรอขายหรอคู่เลย
เท่าไหร่พอตัวนั้น คนตอนอยู่คนตอนเอาตัวนี้21,000เนาะตัวนี้ก็จื้อ
21,000
แล้วแม่นี่แหละพี่
ตัวนี้16,500ลูกแม่คือกัน
แม่ลูก พี่ปิ้นไทยมาดอกเนี่ยไทยเอาแยกไทยเห็นนี่เนี่ยไทยออกมา โอ้ตัวนี้งามพี่น้องเด้อแม่ไทยเนาะ
แม่16,500
แม่ไทย16,500แม่เล่
ลูกแรก
แม่เล่ลูกแรกเท่าไหร่พี่
23,500
23,500
หัวหล่นหัวหล่น
เรียก ตัวผู้ตัวเมีย
ลูกแม่ครับลูกเมีย
โอ้ลูกกับเมียเนาะ
4 เดือนกว่า
ลูกอยู่4 เดือน
235
235แม่เขานั่นคือ
16,500
ลูกอายุบ่ถึงเดือนเนาะเดือนกว่าเนาะ
เดือนกว่าครับเดือนกว่า
แล้วก็แม่นี่
แม่นี่ลูก2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าตัวนี้21,000
21,000ไปใส่เบอร์เอกเบอร์ไอ้มา
090ครับ
ครับ
2345
ครับ
329ครับผมว่ายุทธการพืชผลรถทรงมีครับ
โอเค ขอบคุณหลายครับผม คือพี่น้องเอาไปเลี้ยงนะตรงนี้ งัวฟังนี่เป็น ห่วยคือถึงสลันเท่าไหร่ละพอตอนนี้ แยกลูกไปที่ตัวนี้เนาะ
แยกลูกมันมาหาปัญหา
15,500
แมน
สูงเมตร 30สองตัวบ่ตัวนั้นก็แมนบ่
บ่
โอ้ แค่นี้ไม่ทั้งสุรินทร์ดิ อ่ะ ทางนี้งานอยู่คิดทางนี้บ่มีฝุ่นเนาะพี่น้อง บ่มีฝุ่น <coughs> เออทางนี้ใครแน่มันบ่มีฝุ่น ทางนี้ดีเนาะบ่มีฝุ่นเนาะ ย่างจนเมื่อย <laughs> ใส่ง่วยใส่ไหนล่ะพ่อให้เบิ่งทายนำแน่ไปให้ทายนำแน่ ต้นจักบาทตัวนี้
12,500
12,500 12,500ตรงนี้ นี่ก็แม่นแค่นี้คือราคาสำคัญหมดเลยไง
เขามันต่างหากครับ
โอ้ของพี่มีตัวเดียวนี่
ครับ เอามาขายเบิดเลย
อันนี้คืองัวไทยบ่นี่พี่
ครับมันไทยพาเลย
ไทยพาเลยมาหมื่นกว่าๆเนาะ โอ้ นี่ตัวนี้ก็งามนี่แดงๆนี่ ตัวนี้เท่าไหร่พี่งูบ่นี่
ตัวนี้มันขายแล้วครับ
เท่าไหร่มันขายเท่าไหร่
ขาย 14,000
มันงามเนาะอ้ายเนาะ มันแดงดีแม่สดดีนะ ไทยพามากันมา
ใช้ละรถไม่รถ
เอาประมาณนี้เด้อ ทีนี้เลขโทรศัพท์บ่ ใส่ผมเนี่ย
0933
ครับ
421772
ต้นนี้แหละพี่ของไผนี่ของพี่บ่ ของพ่อเท่าไหร่ โอ้ซื้อลำด้วยพ่อซื้อกันบ่เออซื้อกันเดือน15,000เท่านี้อุ้ย15,000บ่ โอ้งามอยู่พี่น้อง เห็นบ่ทางนี้มันบ่มีฝุ่นเห็นบ่ มันฝุ่นมันตกมาทายทั้งบนนี่พี่น้องครับ ข้างล่างบ่ได้เลยเมื่อกี้ย่างขึ้นมากลุ่มเลยบัดนี้ ไปขอบคุณหลายพ่อให้หมานเด้อ
ครับ
ผมย่างรอๆไปเลยก่อนเอาจะคลิปก็สิได้เจอเราที่นี่ ตัวนี้หมื่นกว่าบาทพี่น้องครับงวดเนื้อ ย่างจนเมื่อยฝุ่น <laughs> ทั้งล่างฝุ่นแห้ง ส่วนนี้ ที่เป็นเนื้อหมดเลยเนาะโทนี้ คือเป็นเนื้อ ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ ถือตัวละประมาณหมื่น ถือตัวละหมื่นเท่าไหร่พี่
ของมันอยู่ไหนผมลงของมันอยู่
โอ้เพิ่นเลี้ยงเงินเนาะเพิ่นเพิ่นกันอยู่เพิ่น โอ้ย โอ้ยเสียว เป็นไงล่ะพี่ นี่น้อยแน่เนี่ยเล่นกันอยู่ตัวใดงวดไทยที่นี่ตักบาทนี่นี่ ฮะ85 8,500นี่น้อยเขารอใครแล้วนะ ผู้ใดมาของถือมาหัวสนามไอ้ท้ายสนามเนาะเออมาต่อกันเอา8,500นี่ไอ้เรายิงอยู่นี่ อันนี้ก็แม่นว่าไอ้ตัวนี้ นะครับขาวนี่
หมื่นกว่าของคนน่ะ
โอ้ของเพิ่นนี่บ่ โอ้มานำกันเนี่ยเนาะประมาณนี้ส่งนี่พี่น้องครับ ฮะ
เอ้า
ประมาณตัวของไอ้อุ้ยคุณ
สอง
อยู่ใส่ไหน
ตัวครับ
นี่แม่นบ่
บัวครับเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวเนาะ8,500ตัวนี้ ครับ ตัวนี้มาเบิ่งแม่ดำมาตัวนี้ แม่ดำแม่ดำ แม่ดำตัวบอกง่ายเลยพี่น้องออกไล่ๆ ไล่ เท่าไรเราไอ้ตัวนี้บอกง่ายอย่างนี้
30,000 กว่าครับ
30,000 30,000เท่าไรเนาะบอกง่ายเลย
36,000
36,000ที่เป็นเนื้อไปเนาะไอ้เนาะบอกง่ายเลยแม่ 36,000มันได้ประมาณจัก400โลได้บ่ถึงบ่
มันมาเกือบ600คนเด้
600เลยบ่ เอาขนาด600มันก็ตกประมาณ75 บาท ถึงบ่ ประมาณนั้นเนาะ75กว่า โอ้ยไปเราไปทีมงานทั้งสุด36ตัวนี้มีตัวเดียวไปตัวเหลแมนบ่ตัวนั้นแมนบ่ ไอ้มีเหล็กโทรบ่ลองใส่ให้เบิ่ง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ๋อเท่านี้เนาะซ้ำนี้นะพี่น้อง36บอก300-400โลเพิ่นว่า โอ้ยฝุ่นแห้ง36ตัวนี้เด้อพี่น้อง
มันใส่หมวก
ช่วงนี้เด้อครับ เบอร์โทรมันบ่ให้ไป36ตัวนี้ แค่นี้เลย
ตัวนี้
ใช่ ที่เป็นเหนือไปตัวนี้ครับ ประมาณ400กว่าโล เป็นน้อยก็มีเด้อพี่น้องเด้อ9,500ตัวนี้9,500 9,500พี่น้องครับ คือสิประมาณ3 เดือน4 เดือนเนาะ แยกแม่ไปเนาะ9,500เอา ภาษาอยู่มีเรียกโทรมาใส่ไหมเด้อ
099
ครับ
076
ครับ
4500
9,500เดี๋ยวได้ขายลงไง เอาตัวนี้ตัวนี้ แม่ลูกมีกับประมาณ ตัวได้พ่อตัวนี้ แม่ลูกตัวนี้26เนาะ26แม่ลูกกับแม่ได้พี่น้อง26 26 26แม่ลูกแม่26พอมีเลขโทรศัพท์บ่
มีอยู่
ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
081
ครับ
313
ครับ
7096
โทรมาพี่น้องเด้องวดอยู่อำเภอใดครับ
เพื่อดอนมูแดง
ดอนมดแรงจังหวัดอุบล โอ้ยฝุ่นเนาะพอเนาะนี่เนาะ ลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ย่างดี
งวดไทยเนาะลูกผูเนาะแม่เนาะ ลูกผูบ่เออ เบิ่งเบิ่งงวดไทย โอ้ลูกงามอยู่ยายงามงามอยู่งามอยู่ลูกสวยๆอยู่ ห้องไว้เท่าไหร่ล่ะ
24
24พี่น้อง สวยครับ24ลูกก็อายุประมาณ4 เดือนกว่าๆ4 หาบ่เกิน5 เดือน แม่เป็นไทยครับห้องไว้24เด้อท้ายตลาดสุดเลยพี่น้อง ลูกหลอดบ่นี่คือจะงามๆเหรอ นั่นผมว่าอยู่ลูกหลอดแท้พี่น้องออกเกี่ยงเก้าเลยนี่
ปลามันเล่
โอ้มันติดเลมันเนาะ
กินเล่มัน
เลมันคือเลมัน ลูกหลอดเลมันใบหลอดยังครบอยู่บ่ บ่เหลือแล้วมั้งใบหลอด
ผู้เฒ่าเก็บผู้เฒ่าเก็บ
<laughs> ผู้เฒ่าเก็บแล้วก็สิเอาไปอ้อยไฟดังไฟเนาะลืมไปสั่นล่ะพี่น้อง24ครับพี่น้องมักชอบโทรมาพี่น้องแม่มีเลขโทรบ่
นี่จ้า
ใส่ผมแน่
โค้งนั่นยังแต่แม่นั่น
โอ้ มาเอาโทรต่อไปมาเลยมาเลยมาโค้งนี่เขาก็เลี้ยงอยู่นี่มีคนเลี้ยงอยู่เนาะ
แม่นค่ะแม่น
เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้บอก
ครับ
13,500นี่ราคาหน่อย
แห้งถือไปอีกเนาะ
แห้งถือไปอีก
ลูกแม่ลูกผู้
ลูกแม่ค่ะขายแล้วแม่ลูกมันนั่น
โอ
ยังแต่แม่นี่
้เหลือแต่โค้งแม่เนาะ
แม่น
ลูกมันขายอะไรไปไหนนี่
ลูกมันบอก
ขายไปเท่าไหร่
ขาย350,000เลยลูกมัน
โอ้ ลูกงามมันขายไปอะไรพี่น้องครับ
ราคาถือเขาเจ้าเปิดเขาเจ้านาย
โอ
บางงวดถือหลายว่าซั่น
้ ครับมาใส่เลขมาที่นี่
จ้ะหมายเลข086
ศูนย์ ครับ
245
ครับ
5775 ตะการค่ะ
งัวอยู่ตะการพืชผล
จ้า โทรมาได้
ถ่ายหัวถ่ายตลาดมันดีเนาะมันมีฝุ่นเนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้
ตัวนี้25,000เด้อ
แม่น
แม่ม่าน2 เดือนโอ้ย6 เดือนกว่า6 เดือนกว่า
ตัวทองได้ก็มักอยู่ฮะ
ใส่เบอร์มาใส่เลขโทร
062 853
ครับ ครับ
8843
ครับ
โอ้ประมาณ46 46 8846
ทวนไหม
062
ครับ
853
ครับ
8846
งวดอยู่บ้านใดครับอยู่อำเภอใด
อยู่บ้านนานวลครับอำเภอสำโรง
อำเภอ ให้มันพอได้จะลงไหนได้พอเด้อ
ครับ
มาพี่น้องครับมาที่นี่ คลิปงัวผมจะถ่ายที่นี่นะพี่น้องมาที่นี่ต่อไปผมจะไปถ่ายคลิปตลาดควายที่นี่ ผมหูราคามาแล้วครับเดี๋ยวสิบอกราคาพี่น้อง ราคามันอยู่ประมาณ ถ้าเป็นงัวแม่โลกนี่จะประมาณ24,000ถ้าเป็นงัวเนื้อนี่ตัวประมาณ14,000 13,000 14,000แล้วก็ราคานี่ งัวเนื้อนี่ถ้าแม่นสั่งกิโลนี่ตก60 บาท ถ้าแม่น ขายเป็นตัวนี่ตกสิขาดทุน นี่เด้อพี่น้องคร่าวๆแค่นี้แหละครับ หูราคามันแล้วครับผม อืดพี่น้องครับตัวนี้ อืดครับพี่น้องครับ เอาไปเจอกันอีกในคลิปควาย ก่อนกลับ
แล้วก็จันตีขายงัว
17,000ตัวนี้17,000บ่
ขาดแล้วไอ้ราคานี่น้องขาดแล้ว
ป้ายมันตัวไหน
สอง
27,000บักใหญ่เลยพี่น้องครับตีเป็นเนื้อ ตัวนี้เท่าไหร่ตีเป็นเนื้อ เอาพี่น้องครับแค่นี้เด้อพี่น้องไปเจอกันตลาดควายไปเท่านี้หูราคามันเรา
800เอาเลย
พอพันได้ตัวนี้ไปเท่านี้ครับพี่น้องห้องไผ่ตัวนี้
พี่น้องขายกล้วยจะเปล่าเมื่อไรตอนนี้ ในห้างเป็นกระลักเขาตลาด
ตัวไหนพอพันนี่ พอพันเท่าไหร่น้อง เพิ่นขายตัวไหนหูบ่
ในห้างเป็นได้สพย
โอ้บักใหญ่เลยพี่น้องครับพอพันตัวนี้บ่อยู่เจ้าของบ่อยู่ครับ
รอจับวางจับ
โอ้หูแล้วหูแล้ว
ขออนุญาต
ของไอ้หอยบด
เป็นเศรษฐีเนี่ย
ฟังเขา
ได้เจรจาขายวัวให้กับประเทศจีน ขายวัวให้กับซาอุ นะครับแต่ว่าตอนนี้มาตรการของเขาก็คือ ต้องฉีด วัคซีนปากเท้าเปื่อย นะครับต้องฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อย วัคซีน lumpy skin ให้ปลอดโรคภายใน1 ปี ก็จะเพิ่มการส่งวัว ไปจีน
โคนมก็มีนะพี่น้องเด้อโคนมที่เป็นเนื้อนี่เนาะโคนมของไผ่เนี่ยของโคนมเนี่ย
นี่ครับผม
นั่นแหละเจ้าของโคนมอะไรพี่ ที่ได้ไล่ยังไงนี่ ของพี่มีกี่ตัว
ตัวละ12,000ครับ
ตัวละ12,000บ่
แม่นครับ
โอ้ยพี่น้องถือโคดอถือแห้งเนาะ นี่12,000ตัวนี้ก็12,000นี่สองตัวนี่ บักใหญ่แม่นบ่บักใหญ่แม่นบ่บ่แม่น สองตัว อีกฝั่งนึงคุณเนาะ พี่เป็นเนื้อบ่เนาะตัวนี้เนาะพวกเนื้อมันเลยโอ้พี่น้องครับมาหาไว้ไปนะที่เป็นเนื้อ ครับ
หัวสายนม
สายนม12,000นี่ก็12,000มีเลขโทรบ่ไอ้มีเลขโทรบ่
นี่ครับนี่
ใส่มาใส่มาไอ้
093
093
416
416
4878ครับ
4878งออยู่อำเภอ
กันทรมครับ
กันทรมเด้อพี่น้อง12,000นี่ ฟังคุณ เป็นง้ออีกคงอีกเจ้าหนึ่ง ขอบคุณได้ให้มันกันนะมีนี่ครับผม สำหรับการถ่ายทำคลิปง้อมือนี้โชคดีขออนุญาตกราบลาพี่น้องเด้อพี่น้องครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าตลาดนี้วันที่31เพิ่นประกาศแล้วว่าบ่เปิดเนาะ31มันถือวันหยัง ประมาณวันที่อาทิตย์มั้งอาทิตย์วันที่31เด้อพี่น้องครับ วันที่31วันอาทิตย์นี่
วันพุธครับวันพุธ
วันพุธบ่
วันพุธ วันพุธวันอาทิตย์ปิด
วันอาทิตย์ปิดเนาะเปิดที่เดียวคือวันพุธหน้าเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องได้ยินเต็มเนาะพี่น้องเนาะเปิดเดียวคือพุธนั่นแหละครับพุธปีใหม่เกินเนาะ31นี่ปิด มาตั้งมานะพี่น้องครับเดี๋ยวสิมาเอ้าคือมีคนอยู่ <laughs> เจ้าที่เพิ่งพักผ่อนเนาะ มาได้ก็จะมานอนถาเอาที่นี่ ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับผม12,000เนาะ12,000สองตัวเนี่ยเอ้ากันทะล่มครับขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ